ตอนนี้กำลังได้ซับซีสอบเนาะมาลุนกันว่าสิได้เท่าได้เนาะดีกดว่าพมาณได้สิได้ประมาณ60ลุนกันเบิ่งว่าสิได้เท่าได้เข่ามีซองกล้องเนาะมีกับขึ้กล้องหนึง่งคือนหน้าเอยเองนะตอนนี้เนาะแต่กับกล้องหนึ่งที่คอยอยูนี้ได้ดีเนาะคือกล้องตอนนี้กำลังเหยาสามซีสอบลุนลุนนะครับะคันเองซับองสอบแบบไปสามสีบสอบ สามสิบหาสอบเนาะใส่เข้าไปสบายดีพ่อแม่พี่น้องชาวยูทูบและเฟซบุ๊กเนาะมาพอกับข้าพเจ้าเซนเคยนะเท่งสเตอร์เดียวเนาะวันนี้มากตีดวีตเช้าหน้าคือเกาเนาะกำลังสีเริ่มปั่นเลยนะเพราะว่า วนมาเรียบร้อยเลยเรอทาปันเนาะทาหลดปันมาอยู่มาเบิ่งกันว่าสิได้จักสอบนะคิดว่าสิได้ก้าวประมาณสิได้ประมาณหกสิบนี่เลยเนาะมาหลุดกันว่าสิได้หรือบอ่เนาะตอนนี้ยังรอหลดปันอยู่เพราะว่าหลดปันวันนัดตอนชวยๆอันนี้มันก็นสิบมุงเลยยังบ่ามาอยู่ประมาณคือสิสอลชงใบใบเพื่ลนเนาะโอเคเนะะาะเดี๋ยวทารถปั่นก่อน ปั่นก็มาเลยเนะเพราะว่ามือวานนี่หนัดไว้ยุกเลิกเนาะเพราะว่ามันทำแล้วก็เลยได้มาปั่นมันนี้โอเคเนาะเดี๋ยวเขาไปปั่นก่อนเขามาปั่นฐานแล้วไปเรื่องออกเป็นตัวโอเคเดี๋ยวคนคนเขากันเนาะ เนะการบรนเขาเอาเป็นว่ากล้องหนึ่งที่ใด จักสอบอีกกล้องหนึงเสร็จัจสอบเนาะตอนนี้กำลังเหงสามสิบสอบรุดรุด,ด,ดมันใจเกลีกนนะ่ยงรถไทยเนาะจักงรไทยปัน่น ตอนนี้กำลังได้อยู่นาปิายนะตอนนี้นาปิายก็ชอบ กองหนึ่งแต่6กซิตบต่อต่อกองที่สองไปต่บบอเานาะกองเยอะเดี๋ยวต่อกองใหม่เลยเนาะเป็นคนกองนี้ต่อกอที่สองเปิดไปเครื่องกองเลยเนานะ า่งกองเลว่าสีได้เารเนาะไปสำเร็จไปเนาะกล้องที่กันเ้สียวมาเบิ่งกันว่าสิได้เท่าไรเนาะเป็นห้าสิเอ็ดบ่กล้อง่ห้าสิบเอ็ดกล้องนี่หกสิบแปดจบไปปีนี้เอาหน้าปีนี้กาบ่าหกสิบได้หกสิบเนาะได้เั้งกีฬา กากิลานข้องนองได้หาสิบหาสิบเบ็ดสอบข้องนอกนะโอเคจบไปนะ<อ>เดี๋ยวเราจะถอนคนเขาเงีนยนะวันนี้นะ๋ยาจะมาใส่ประเทศไ่เนะโอเคอนช่วงการลำเลียงคือลดใส่ไปแล้วขั้นหนึ่งสามสิบหาสอบคันนสุดท้เท่าไดรจัดเพิ่น นะันนักุลาคันนี้สาซองสอบมีส่วงรับเลี้ยงรถไฟสามคันเนาะวคนมาเป็นย่งอีกรอบหนึ่งเนาะมาใส่รถไถอันไฟอีกหอบหนึ่งือจะเบิดนะเพราะว่ารถคอนมันใส่ได้สามหาสอบราสาสอกกระตรงอยู่ต้นปลายเลยเนาะคันีนกระใส่ได้ทาบสอบมาะซองสอบนะพทางรถไถเป็นบดีบันได สองขั้นแชด,ด์แดดแต่์ซาปไปคอยต้องจัดไปสามสิบบ่อเบิร์ดเนาะแล้วคอยต้องเลยกลับมาอีกรอบหนึ่งยังสิบเบิร์ดจัดไปสามสิบหาสอบเนาะใส่เข้าไปไปพอมันต้องท่ามันต้องผ่านหัวอีกบ่อสิขึ้นหรือบอ่อใส่ไปลายก็จัก คันแรก30สอเป็นสบายเนาะเป็นแบบสบายสบายเลย่ะขันที่อตามันติดๆคันติ่องนี่จะซองสอบเนาะเบ่งกนวาสิเป็นไวเลยบ่บ่ีบ่ตัน่อผ่าบายเลยเนาะสบายสบาย ไอขนะ้ขั้นที่สามนะขั้นที่สองผ่านมาได้แล้วขั้นที่สามกำลังลงมาเรงว่าเป็นอะไรือบอก <c oughs> มาแล้วึ้นมาแล้วึ้นแบบเบาๆนะั้นสบายเลยเนาะไม่ต <c oughs> ีดรักสันโอเค่านเนะ ของซีเรียบร้อยนะแต่บอู้หเจ้อของซีใช่เนะเสียข้ามาฝาคข้ายเลยนะจนเพราะว่าตัวก่อนนั้นเขาขึ้นเหล่าเลยบริษาทให้เบิ้งเนาฝากคนเ้อของซียะไปใส่ละเอาแก่องซีมาพอดีอ่าบดุลเออเอาดูเลยเดี๋ยวชิทอยคขานี้นะ เดี๋ยวเจอกันคลิปต่อไปเนะจะขอจบคลิปไว้เพ็งเท่านี้นะเนาะเจอกันคลิปต่อไปไปแล้ว